มาฟังมุมมองของท่านท่านหนึ่งนะคะ เขาเป็น ซี อี โอ ของทาง เจ พี Morgan Chase and Co นะคะ ซึ่งก็ถือเป็นสถาบันการเงินที่ใหญ่ที่สุดของสหรัฐอเมริกานะคะ แล้วก็ถือว่ามีพนักงานภายใต้การดูแลเนี่ยสูงถึง สองแสนห้าหมื่น คนทีเดียวนะคะ เขาชื่อว่าเจมี่ ดิมอนนะคะ เจมี่ ดิมอนเนี่ยนะคะเขามีโอกาสนะคะที่จะเล่าให้ฟังแบ่งปันประสบการณ์นะคะว่าผู้นำที่ดีคืออะไรนะคะ วันนี้ Morning Well นะคะก็เลยอยากจะทิ้งท้ายนะคะเผื่อใครที่เป็นผู้นำนะคะหรือว่าเป็นว่าที่ผู้นำจะได้นำไปปรับใช้นะคะกับวิธีในการบริหารจัดการของตนเองนะคะ โดยทางด้านของเจมี่ เดมอนเนี่ยเขาพูดไว้แบบนี้ค่ะว่าการเป็นเจ้านายที่ประสบความสำเร็จเนี่ยไม่ใช่คนที่ทำงานเยอะที่สุด ไม่ใช่คนที่ฉลาดที่สุด แล้วก็ไม่ใช่คนที่เก่งที่สุดด้วย หลายคนตั้งคำถามต่อนะคะว่าอ้าวแล้วถ้าไม่ใช่สามสิ่งนี้ใครล่ะจะเป็นเจ้านายที่ประสบความสำเร็จคำตอบของทางด้านเจมี่ ไดมอนด์เขาบอกว่าคนที่เป็นเจ้านายประสบความสำเร็จที่สุดคือคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนที่สุดนั่นเองนะคะทำไมถึงเป็นเช่นนั้นนะคะเขาบอกแบบนี้ค่ะเขาบอกการทำงานด้านบริหารจัดการในความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะคะคือการทำงานให้บรรลุวัตถุประสงค์ต้องวางแผนต้องวิเคราะห์แล้วก็ต้องลงมือทำจริงนะคะแล้วก็ต้องพยายามลดขั้นตอนการทำงานต่างๆลงให้เหลือน้อยที่สุดนะคะเพื่อให้การทำงานมีประสิทธิภาพมากที่สุดแต่สิ่งที่สำคัญคือสองบรรทัดสุดท้ายค่ะการเป็นผู้นำไม่ใช่แค่การทำงานตามบทบาทหน้าที่ที่กล่าวมาทั้งหมดนะคะคำถามคือแล้วผู้นำต้องทำอย่างไรนี่คือสี่สิ่งนะคะที่ทางเจมี่ ไดมอนด์เขาบอกไว้นะคะสิ่งแรกแล้วก็สำคัญที่สุดคือ humility คือความอ่อนน้อมถ่อมตนหรือว่า humble นั่นเองนะคะสิ่งที่เขาบอกไว้เขาบอกว่าในความเป็นจริงแล้วในแต่ละคนเนี่ยนะคะก็จะสามารถพัฒนาตัวเองให้เป็นคนเก่งได้ให้ฉลาดได้นะคะผ่าน self development ต่างๆแต่ว่าการที่จะเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นบุคลิกลักษณะที่ไม่ได้สามารถฝึกฝนได้แบบนั้นนะคะอาจจะต้องติดตัวมานะคะหรือว่าจากประสบการณ์หรือแม้แต่คนรายล้อมหรือ ecosystem ของเขาดังนั้นสิ่งนี้จึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเพราะความเก่งความฉลาดหรือการทุ่มเทด้วยการทำงานหนักเป็นสิ่งที่ใครๆก็ทำได้แต่ว่าความอ่อนน้อมถ่อมตนมีน้อยคนที่จะทำได้แบบเป็นตัวของตัวเองจริงๆนะคะอย่างที่สองคือความน่าเชื่อถือนะคะ authentic นะคะซึ่งนี่ก็เป็นสิ่งสำคัญค่ะเพราะไม่เช่นนั้นก็คงเป็น leader หรือว่าเป็นผู้นำไม่ได้ถ้าปราศจากความน่าเชื่อถือนะคะลำดับต่อไปคือความเที่ยงธรรมหรือว่า fairness นะคะเพราะว่าในโลกยุคปัจจุบันต้องยอมรับนะคะว่าแต่ละคนก็มีบทบาทหน้าที่หรือว่าสิ่งที่ต้องรับผิดชอบแตกต่างกันไปผู้นำเองก็ต้องแฟร์นะคะหรือว่าเที่ยงธรรมเพียงพอนะคะที่จะดูแล แต่ละคนให้อย่างเท่าเทียมกันนะคะ หรือว่าให้เหมาะสมกับสิ่งที่แต่ละคนนั้นทำให้กับองค์กรหรือบริษัท และสุดท้ายก็คือ openness การเปิดเผยอย่างตรงไปตรงมานะคะ ถ้ายิ่งเปิดเผย ยิ่งพูดตรงเท่าไหร่ ยิ่งชัดเจนเท่าไหร่นะคะ ทางด้านของคนที่เป็นคนที่เดินตามหลังนะคะ ก็สามารถที่จะบริหารจัดการชีวิตแล้วก็การทำงานได้ดีมากขึ้นเท่านั้นนั่นเองค่ะ อีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจนะคะสำหรับคำถามที่จะชี้วัดว่าเราเองเป็นผู้นำที่ดีหรือเปล่านะคะ ทางด้านของเจมี่ไดมอนบอกว่ามีสองคำถามลองถามตัวเองดูนะคะว่าถ้าคุณเป็นคนอื่น คุณอยากจะทำงานกับผู้นำเช่นคุณหรือไม่ ถามเลยนะคะว่าถ้าเรายังอยากทำงานกับตัวเองในฐานะที่เป็น leader นั่นอาจจะแปลว่าคุณเป็นผู้นำที่ดี แต่คำถามที่สองค่ะ คือคุณอยากจะให้ลูกของคุณเนี่ยมาทำงานกับผู้นำแบบคุณหรือเปล่านะคะ ถ้าคุณตอบ yes แน่นอนคุณเป็นผู้นำที่ดีระดับหนึ่งแล้วนะคะ แต่ถ้าคุณตอบ no คุณอาจจะต้องเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่เกี่ยวกับตัวคุณ อาจจะกลับไปดู สี่ ข้อเมื่อสักครู่นี้ก็ได้นะคะ นี่คือสิ่งที่ทางด้านของเจมี่ไดมอนด์บอกไว้นะคะ และคำพูดทิ้งท้ายเขาเขาบอกแบบนี้ค่ะ บอกว่าการปฏิบัติกับผู้อื่นก็เหมือนที่เราเนี่ยอยากให้เขาปฏิบัติกับเรานะคะ รู้จักเคารพและให้เกียรติคนอื่น สิ่งนี้พูดง่ายแต่ว่าอาจจะทำไม่ง่ายนะ โดยเฉพาะในวันที่ใครหลายคนนะคะ ถูกครอบด้วยกรอบบางอย่างนะคะ เช่นตำแหน่งหน้าที่ความรับผิดชอบต่างๆนะคะ หรืออีกสิ่งหนึ่งที่อาจจะครอบบรรดาผู้นำจำนวนไม่น้อยคืออีโก้นั่นเองนะคะ ซึ่งเจมี่ไดมอนด์เขาบอกว่าถ้าคุณอยากจะเป็นผู้นำที่ประสบความสำเร็จจงทำในสิ่งที่คุณอยากให้คนอื่นปฏิบัติกับคุณนะคะ ให้เกียรติซึ่งกันและกัน และที่สำคัญที่สุดคือการอ่อนน้อมถ่อมตนนั่นเองค่ะ